วิถีใบไม้ไหว คือใจที่ไหวคิดไปเองตามมายาสมมุติ ผ่านรูปผ่านนาม ที่ถูกให้รู้จดจำได้แล้ว และที่ฉันกำลังเขียนหรืออ่านให้ฟังอยู่นี้ ก็เกิดจากจิตปรุงแต่ง ด้วยถ้อยคำมายา เมื่อมีเหตุเกิดขึ้น เหตุ เพื่อต้องการสื่อสารต่อกันให้เข้าใจในเรื่องสมมุติเดียวกันนี่แหละ เอาประโยชน์ในความเข้าใจเพื่อการละวางเป็นที่ตั้งณในที่นี้ วันนี้ก็รู้เห็นจิตใจฉันไป วิชาที่ฝึกตามแผนที่เดินทาง มีแต่ให้ละวาง ไม่มีชี้นำให้เกิดกิเลส หรือหลงยึดในสรรพสิ่งใดๆเลย นี่คือปัญญาที่ฉันฝึกได้ และครูบาอาจารย์ที่ฉันรู้จักทั้งหลายก็มีผลลัพธ์ออกมาคล้ายๆกัน เมื่อเอามาเทียบเคียงกันกับหลายๆองค์ที่ท่านได้แสดงมายาธรรม ผ่านสมมุติบอกทางเอาไว้แล้ว โดยเจตนาแห่งการแจ้งในธรรม ย่อมอยู่เหนือโลกมายา ไม่ต้องพูดจา มันก็รู้ด้วยตัวของเราเองอย่างเงียบกริบ แต่เหตุแห่งการสืบทอด ฉันจึงต้องหยิบยืมมายาภาษาสมมุติ มาใช้สื่อสาร เพื่อให้ผู้อ่านผู้ฟัง ได้เกิดความเข้าใจต่อเหตุแห่งการสมมุติ ในแก่นหลักธรรมละวาง อย่างถอนรากถอนโคน วันนี้ ก็ให้ปัญญาละวางกันอย่างเคย รู้แต่ไม่เคยรู้อะไรจริง เห็นแต่ไม่เคยเห็นอะไรจริง เมื่อเข้าใจโลกมายาที่ถูกสมมุติขึ้นอย่างสิ้นสงสัย เหตุของการใช้สมมุติในที่นี้ จึงใช้เพื่อการถอดถอนสมมุติด้วยกันนี่แหละ ทุกๆวัน ตามวิถีของโลกสมมุติ มันมีแต่ภาพลวงตา ที่ปลิวไปปลิวมาผ่านตาผ่านหู ไปตามเหตุที่ถูกสมมุติขึ้น เราเองก็ได้อาศัยประโยชน์ ใช้คิด ใช้สื่อสาร ทำหน้าที่การงานในชีวิตประจำวันของเรากันนี่แหละ เสร็จหน้าที่แล้ว เราได้ปล่อยวางเจ้ามายาพวกนี้ มันออกไปได้หมดไหมล่ะ ถ้าเราฝึกรู้เห็นตัวเองได้บ่อยๆ อย่างเท่าทัน ย่อมจะไม่โดนถูกหล่อหลอกให้หลงเชื่อ จนติดกับดักหลงวนอยู่ในกองทุกข์ทางใจ จากเจ้ามายาพวกนี้ ดังนั้นคนที่รู้ที่ฝึกที่เห็นจิตใจตัวเองบ่อยๆ ละวางได้จริง จนเข้าใจถึงตัวธรรมชาติเดิมแท้ของตัวเองได้ ย่อมจะไม่ถูกตัวเอง ทำร้ายตัวเองอีกต่อไป ทำไมฉันถึงได้กล่าวไว้แบบนี้ ก็มันมีตัวสมมุติตัวหนึ่ง ที่เรียกว่าสติ ที่คอยสอดส่องดูแลจิตใจของเราอยู่ทุกขณะ ย่อมจะแลเห็นความเป็นปกติ ของจิตใจได้อยู่ทุกขณะ ดังคำกล่าวตามร่องรอยที่ดำเนินไปว่า เห็นความเปลี่ยนแปลงในความไม่เปลี่ยนแปลง ด้วยเรื่องราวข้างนอกนั้น ถ้าใจของเราไปผูกพันเสียแล้ว ภาพของสิ่งลวงตา สิ่งที่รู้เห็น มันก็ฉุดดึงให้วุ่นวายใจอยู่ตลอดเวลา แต่ถ้าเราเอง ปล่อยวางมันลงไปได้ ก็ย่อมจะอยู่อย่างวางเฉย ดูมัน รู้มัน เห็นมัน ทั้งทั้งที่เข้าใจได้ว่า ไม่มีมัน อยู่อย่างเงียบๆนี่แหละ นี่ฉันก็ใช้ความเข้าใจตามร่องรอย ตามแผนที่เดินทางของคนรุ่นก่อนๆที่ได้ทิ้งเอาไว้ให้เดินตามๆกันไป ถึงแม้มันจะพลาดจากตัวสัจจะ ด้วยการคิด แต่มันก็พาออกจากวังวนของกิเลสได้ ถ้าเราทำได้ เราก็จะไม่เบียดเบียนจิตใจของตัวเราเอง ไม่ทำร้ายตัวเราเอง โดยฝีมือของตัวเราเองอีกต่อไป เหตุนี้ ที่ฉันเอามากล่าวเอามาเล่าให้ฟังนี้ มันไม่เกี่ยวกับตัวธรรมชาติเริ่มแท้เลยนะ ถ้าใครเข้าใจได้ ก็จะได้เห็น รู้เห็น ทั้งทั้งที่มันไม่มีอะไรให้เป็นอะไร ให้ต้องรู้อะไรกันเลยนี่แหละ เมื่อตนเป็นที่พึ่งแห่งตน เข้าใจในตน หยุดปรุงทุกอย่างวางลงเสียให้สนิทอย่างสิ้นเชิง นั่นแหละความเข้าใจ ในความเป็นหนึ่งของธรรมชาติเดิมแท้ ที่สมมุติขึ้นให้รู้ มันแสดงตัวอยู่ของมันอย่างเงียบกริบ โดยไม่ต้องอาศัยสมาธิขั้นไหนๆ หรือการสื่อสารรูปแบบใดๆ ที่ต้องปรุงผ่านมายาเลย ก็สามารถรู้เห็นมันได้ ขำๆไปแบบไม่โง่ ไม่ฉลาด ไม่เลว ไม่ดี